เรียกว่าไปฟังเขาปราศรัยหาเสียงอะที เคย กูนี่นั่งแค่ลำโพงพอดีกว่าปะ เชิญบนเรือ มันกูแค่ใช่ว่าคนแหลง มันกลัว กูว่าเหมือนกับขี้ผ่าน <laughs> ใช่แหลงให้มันได้ร้อยว่าอัน เพื่อแหลงดีๆ คือเราอย่าแหลงหยาบๆ ไอ้นี่กว่าป้าแบงก็ โอ้ย แล้วแหลงโยเป็น อ๋อ มันตก <laughs> เพราะว่าเสียงก็แหลงโยเป็น ไม่ใช่คนอีไอ้เพื่อนแล้ว เดี๋ยวถ้าเราแหลงนโยบาย แหลงว่าเราเข้าไปแล้วอีทำไรมั่ง อันนี้เลือกผมนะครับ ผมจะทำเพื่อพี่น้อง อันเหล่า มันทำไม่ใช่ทำเพื่อพี่น้องประชาชน คือมันทำเพื่อพี่น้องมันนี่ <laughs> ตกลงกันที หนุกกว่าป้าหนุก อ๋อ ว่าเสียงก็ต้องเอาเขามันเลย แต่ว่าไอ้เพื่อนหน้าจอย ทำเพื่อพี่น้องก็ทำเพื่อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเองอันนี้ กูว่าแล้ว กูว่า ถ้าว่ามันแหลงเรื่องปากท้องประชาชน เรื่องราคาสินค้า ราคายาง ราคาปาล์ม ราคาไรพันนั้น ราคามันก็ราคาไรพันแค่นั้นเลย อันนี้มา เจ้าบายเจ๋งอะ กูว่าโบนี่ไม่ใช่ว่าพรือ ใจเป็นพรือ ถ้าสมมติว่ามันได้หาเสียงอยู่สัก 2 เดือน กูว่าต้องตายสักคน ใจเป็นพรือ ไม่รู้ว่าเป็นโรคขี้หรือว่าเป็นโรค <laughs> แล้วแหลงดังอีตาย กูนั่งแค่ลำโพงพอดีกว่าป้า เดี๋ยวมันแบนออกตรวจว่า โอ้ย ตั้งหัวหน้าพรรค ตั้งรองหัวหน้าพรรค ตั้งโบที่มาปล่อย น้อยปล่อยเพื่อน โอ้โห ปล่อยเลย ลูกทีมก็ ว่าที่ ส.ส. ได้นี่ อ๋อ แหลงสุดยอดเป็นได้ น้อยสุดยอดเปลือดีไหม ว่าแบงค์นี่แบงค์ออกขี้มันนี่พุง กูยกขึ้นจากกลางเวทีไปปน กูจะมีตัดใจ ใจมันแหลงดังแรงเลย แม่นแรงอะ แล้วมึงก็ไปเที่ยวว่าก็คือเขาหาเสียงกันนู่น หาเสียงก็ต้องหาดีๆ เอาแหลงตามไอ้นั่นนโยบาย เดี๋ยวว่าเราเข้าไปแล้วเราอีใจมั่ง ทำอะไรมั่ง มึงก็เที่ยวไปเที่ยวแหลงก็อีเกลียด อ๋อ ไม่ กูแนะนำนี่ว่าทีหลังอันได้ไปหาเสียงต้องแหลงนโยบาย แหลงว่าเราเข้าไปแล้วเราอีทำอะไรมั่ง ทำอะไรมั่งพันนั้น ไอ้นี่ มึงอย่าไปเที่ยวปรามว่าถ้ากูขี้คร้านเปื้อนอีทุบแบบตัวกูไปดีวะ ไอ้เท่ง เข้ากัน <laughs> กูแหลงเรื่องการเมืองไม่ตัดเสร็จเลยที วันแล้ว